สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันในวันจันทร์ที่ 30 มีนาคม 2563 กับตรงประเด็นทางช่องตรงไปตรงมาทีวีวันนี้นะครับ ขออนุญาตที่จะเข้ามาทักทายพูดคุยกับพี่น้องท่านผู้ชมที่เป็นแฟนคลับแฟนรายการตรงประเด็นแฟนรายการตรงไปตรงมานะครับ อย่างน้อยๆเราเอาเรื่องราวต่างๆ มาเล่าสู่กันฟังเป็นสาระเป็นความรู้แก่กันบ้างนะครับ ก็ถือโอกาสมาพบเจอกันในช่วงก่อนเที่ยงวันนี้เผื่อว่าเอาละครับอย่างน้อยๆกินข้าวเที่ยงจะได้มีความสุขบ้างนะครับ บางครั้งเราไป อะไรเขาเรียกว่าไปซีเรียสกับเรื่องโควิดมากๆ มันก็เครียดนะครับ สังคมวันนี้ค่อนข้างเครียดอยู่พอสมควร แต่เอาเถอะนะครับ แต่ว่าคำว่าไม่ซีเรียสเนี่ยไม่ใช่ไม่ซีเรียสนะ <laughs> คือไม่เครียดเฉยๆนะคืออย่าไปเครียด แต่ว่าในขณะที่การไม่เครียดของเรานั้นเนี่ยนะครับ เราจะต้องปฏิบัติตามกติกานะครับที่มีการประกาศในภาวะฉุกเฉินในช่วงนี้เนี่ยอย่างเคร่งครัดนะครับ อย่างน้อยๆเราจะได้ช่วยกันป้องกันนะครับ แล้วก็รีบให้โควิด -19 หรือโควิด -19 เนี่ยออกจากประเทศไทยไปโดยเร็ว อันนี้ต้องทุกคนต้องมีวินัยนะครับ เนื่องจากว่าถ้าดูแต่ละวันแล้วเนี่ยการเสียชีวิตยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ขยายไปเรื่อยๆ นั่นก็แสดงว่าการสกัดนะครับการระงับโควิด -19 นั้นยังไม่สามารถที่จะระงับได้นะครับ ยังจะต้องใช้มาตรการ เข้มงวดนะครับ สร้างวินัยกันต่อไปหลายๆเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระงับยังไม่ได้ ยังต้องระบาดอยู่ ยังมีผู้เสียชีวิตอยู่ เราก็ยิ่งจะต้องระมัดระวัง เพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าบุคคลใดที่เราไปพูดคุยด้วย บุคคลใดเราไปสัมผัสนั้นเนี่ยนะครับเขาจะมีเชื้ออยู่หรือไม่ อันนี้คือต้องระวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ เราก็ต้องรักตัวเองนะเราจะไปหวังพึ่งว่ารัฐบาลจะมาหามาตรการในการป้องกันอย่าง 100% นั้นคงจะยาก นะครับ เพราะว่าเมื่อเช้าดูข่าว นะดูข่าวผมก็ไม่สบายใจนะที่ออกมาพูดวันนี้เนี่ยนะครับดูข่าวกรณีที่มีผู้ติดเชื้อ นะครับไป ตรวจแล้วก็ไปรักษาที่โรงพยาบาล นะไปตรวจแล้วก็ไปรักษาที่โรงพยาบาล ปรากฏว่าการรักษานั้นเนี่ยนะครับมันยังไม่เชื้อยังไม่หมดนะ แล้วโรงพยาบาลก็ปล่อยให้คนไข้นะครับกลับไปกักตัวเอง นะฮะไปพักไปกักตัวเอง ปรากฏว่านะเมื่อเชื้อไม่หมดนะครับไปกักตัวเองแต่ตัวเองไปอยู่บ้านเช่า นะครับตัวเองไปอยู่บ้านเช่า ก็กลับกลายเป็นว่า มันไม่สามารถกักตัวเองได้ นะครับเพราะมันอยู่บ้านเช่ามันก็อยู่ห้องเดียวเล็กๆก็กลายเป็นว่าทั้งสามีและก็ลูกก็พลอยติดเชื้อโควิดไปด้วย ก็แหมอดสะท้อนไม่ได้นะครับอันนี้ไม่ได้ตำหนิหมอนะฮะแต่ว่าก็ต้องพูดกันเหมือนกันผมว่ามาตรการบางเรื่องเราจะไปคาดหวังอะไร 100% ก็ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงที่ออกมาทั้งสิ้น นะครับเรื่องอย่างนี้เนี่ยคือมันก็มองสองอย่าง นะครับมองว่าเอ๊ะทำไมนะครับในเมื่อเชื้อโควิดมันยังไม่หมด แล้วโรงพยาบาลปล่อยให้เขาออกไปได้อย่างไร อันนี้ก็ แม่จะไม่พูดมันก็ต้องพูดนะเพราะว่ามีความจำเป็นต้องพูดอะนะฮะตราบใดเชื้อยังไม่หมด นะครับมารักษาที่โรงพยาบาลรู้ว่าเขาเป็นโควิดแล้ว เชื้อยังไม่หมดเนี่ยนะครับประเด็นที่บอกว่าเขาจะกลับไปกักตัวกับใครเนี่ยบอกว่าประเด็นที่2เลยนะ ฮะอันนี้ต้องมีรายละเอียดอีกแต่เชื้อไม่หมดแต่ปล่อยเขากลับบ้านเนี่ย นะฮะอันตรายมากนะท่านผู้ชม จริงๆเพราะอะไรรู้ไหมเพราะหนึ่งเขาย่อมเข้าใจว่าการที่ปล่อยเขากลับบ้านนั้นเนี่ยนะครับ มันหายแล้วมันเชื้อหมดแล้ว ผมว่าทุกคนที่เข้าโรงพยาบาลแล้วก็ ทำการรักษาที่โรงพยาบาลกลับบ้านแล้วเนี่ยอย่างน้อยๆนะครับถ้าเป็นคนทั่วๆไปเขาก็ยังเชื่อว่าเขาหายแล้วเขากลับแล้วแต่ปรากฏว่าเขากลับไปอยู่กับครอบครัวและติดกันทั้งครอบครัวผมเห็นแล้วก็สงสารนะแล้วก็ปรากฏว่าเจ้าของบ้านเช่าก็ให้อยู่อีก14วันแล้วก็จะให้เขาออกเขาก็นั่งร้องไห้ สามีก็ติดเชื้อโควิดลูกก็อยู่โรงพยาบาลตัวเองเชื้อก็ยังไม่หายบ้านก็ถูกไล่ นะห้องเช่าก็ถูกไล่แล้วเขาจะไปอยู่ที่ไหนอันนี้คือมันสะท้อนสังคมถึงการบริหารจัดการพอสมควรนะครับเราจะบอกว่าเราไม่พูดกันซะเลยเนี่ย แม่มันก็ไม่ได้เนาะผมว่าก็ต้องพูดกันบ้างที่พูดเนี่ยครับไม่ใช่หรอกเพื่อจะก่อให้เกิดการแก้ไขและเราเองเนี่ยนะครับจะได้ใช้ความระมัดระวังท่านผู้ชมฮะไม่ได้แปลว่านะครับการที่เขารักษามาแล้วอย่างเงี้ยนะฮะถ้าโรงพยาบาลปล่อยออกมาแล้วยังมีเชื้ออยู่เนี่ยนะฮะมันก็มีโอกาสที่จะติดมีโอกาสที่จะแพร่เชื้อได้ต่อไปอันนี้คือกำลังจะบอกว่าเราเองต้องระมัดระวังผมนึงบอกว่าต้องเคร่งครัดนะครับแต่ก็อยากจะฝากไปยังโรงพยาบาลที่เกี่ยวข้องเห็นทางแพทย์ก็ออกมาพูดเหมือนกันว่าการที่เขาปล่อยกลับบ้านนะครับหรือว่าการสอบสวนคุณจะต้องบอกด้วยนะ ฮะก่อนกลับบ้านคุณจะบอกว่าฉันอยู่บ้านเช่า นะครับฉันไม่ได้อยู่บ้านตัวเองแหมเรื่องอย่างนี้ พูดยากเนาะ นะครับบางทีมันเป็นหน้าที่ของแพทย์ที่จะต้องถามไถ่เขาเหมือนกันนะว่าปล่อยไปแล้วเนี่ยคุณจะอยู่ยังไงนะครับคุณจะไปอยู่บ้านของใคร และมีมาตรการอย่างไรบ้างในการติดตามไม่ใช่ปล่อยเขาไปตามยถากรรมตามเวรตามกรรมที่เขามีอยู่อันนี้ผมก็ไม่เห็นด้วยนะเพราะไม่ใช่หรอกนะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นการแพร่เชื้อโดยที่เราเกิดความสูญเปล่าจากการประกาศภาวะฉุกเฉินซึ่งเศรษฐกิจมันพังอยู่แล้วอ่ะประเทศชาติก็ลำบากประชาชนก็ลำบากแล้วเราจะเสียเวลาเปล่า นะครับสูญเสียเปล่าสุดท้ายก็สูญเสียทั้งเวลาสูญเสียทั้งเศรษฐกิจสูญเสียทั้งเงินงบประมาณ แล้วก็สูญเสียทั้งชีวิตในที่สุดเนี่ยผมไม่อยากเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่อยากออกมาเล่าแต่นะครับไม่ได้อยากให้ท่านตั้งข้อรังเกียจกับผู้ซึ่งติดเชื้อแล้วก็ไปพักผ่อนนะอันนี้เราก็ต้องเห็นใจกันแต่ว่าเราเองก็ต้องระวังเพราะเนื่องจากว่านะครับแต่เดิมผมก็เข้าใจเหมือนกันหลายคนเข้าใจว่าเอาเมื่อปล่อยออกจากโรงพยาบาลแล้วเนี่ยนะครับก็แสดงว่าการรักษานั้นมันรักษาได้เชื้อหายขาดแล้วแต่ผมก็ดูข่าวจากจีนตอนนั้นเหมือนกันที่นายแพทย์จีนเขาออกมาพูดนะครับบอกว่าเชื้อโควิดเนี่ยนะครับมันไม่ได้ใช่อยู่ในคนเราเนี่ยที่14วันนะมันอยู่ได้ถึง35วันอันนี้ก็ดูงานวิจัยของที่จีนนะครับผมก็เลยเตือนท่านผู้ชมมาตลอดเวลาว่าเอาละสมมติว่าใครติดเชื้อ นะครับเราก็ต้องกักตัวก่อนนะอย่างน้อยๆพ้น35วัน นะครับต่อให้แพทย์ไม่แนะนำก็ต้องแนะนำแต่ว่าอย่างว่านั่นแหละครับมีหลายคนก็ฟังรายการบางคนไม่ได้ฟังเยอะแยะใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของแพทย์นะครับผมว่าถ้าเชื้อยังไม่หมดอย่าปล่อยเขากลับบ้านเป็นอันขาดต้องหาสถานที่นะครับ อะไรศูนย์อันนี้นะครับชื่อยากเหลือเกินชื่อย่อนี่นะ <laughs> จำได้แต่สอชเดิมนะฮะ ก็ต้องมีมาตรการตรงนี้นะครับเพราะนี่คือเป็นเหตุที่เกิดขึ้นแล้วนะฮะเหตุเกิดแล้วว่าคนติดเชื้อแล้วปล่อยกลับที่พักแล้วกลับเอาเชื้อไปแพร่ให้กับลูกและก็สามีด้วยอันนี้ก็คือประเด็นที่1อยากจะออกมาพูดมาคุยกันนะครับอย่างน้อยๆนะครับเราจะได้ใช้ความระมัดระวังมากขึ้นนะฮะในฐานะที่เรายังไม่ติดนะครับนี่ก็เป็นประเด็นแต่เรื่องนี้ก็ต้องฝากกันจริงๆนะครับต้องมีมาตรการชัดเจนนะครับผมไม่เชื่อว่าทุกที่จะเข้มงวดนะผมเชื่อว่าอย่างนั้นเพราะคนมันจะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับอย่างกรณีหน้ากากเห็นไหมนะกระทรวงสาธารณสุขออกมาพูดว่าเรื่องหน้ากากสำหรับแพทย์เนี่ยไม่ขาดนะ อันนี้คำพูดของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขไม่มีขาดนะแต่เมื่อเช้าดู Facebook นะครับคนที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยออกมาพูดเลยนะครับว่าความจริงแล้วมันขาดแบบสุดๆเห็นไหมนี่คือข้อมูลที่มันไม่ตรงไง นะฮะปรากฏว่าผู้ใหญ่บอกว่าห้ามโพสต์นะครับเพราะโพสต์จะถูกตำหนิอันนี้คือการปกปิดข้อเท็จจริงเลยนะครับอย่างถ้าปกปิดข้อเท็จจริงอย่างนี้นะครับไม่ยอมมีการเปิดเผยไม่ยอมมีการมาชี้แจงผมว่าในศูนย์ บริหารโควิดเนี่ยนะครับศูนย์สอชเนี่ยศูนย์บริหารฉุกเฉินเนี่ยผมว่าท่านจะต้องบอกให้เขาว่าต้องพูดความจริงนะครับเพราะอย่างนั้นจะกลายเป็นว่าแพทย์ นะหรือว่าบุคลากรทางการแพทย์ต้องมาติดเชื้อวันนี้ดูข่าวเห็นบอกว่าติดเท่าไหร่6 หรือ 8 คนนะ ใช่ไหมเราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้แม้ว่าเราจะมีเสียงปรบมือตอน 2 ทุ่มอันนี้ก็ต้องช่วยกันให้กำลังใจนะครับแต่ว่าประเด็นความจริงเนี่ยมันต้องหยิบยกมาพูดกันเรื่องหน้ากากสำหรับ แพทย์สำหรับพยาบาลสำหรับบุคลากรทางการแพทย์นะฮะก็ยังมีเสียงสะท้อนมาตลอดเวลาว่ามันยังขาดมันยังไม่มีมันยังไม่ครบนะครับมันขาดขนาดหนักเขาเขียนว่าอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าการบริหารจัดการรัฐบาลนั้นยังจะต้องเพิ่มเติมในส่วนนี้หน้ากากแจ็คมาเอามาก็รอ2 วันบอกว่าต้องเอาไปตรวจก่อนนะครับแล้วค่อยส่งก็รีบส่งกันแล้วกันนะครับแต่ว่าเรามาพูดคุยกันนะอย่างน้อยๆก็เป็นการกระตุ้นสังคมลุงคนหนึ่งนะครับวันนี้อยากจะหยิบประเด็น สำคัญก็คือว่ากรณีสนามมวยลุมพินี อันนี้เราจะเรียกว่ายอมรับเป็นที่ อะไร เป็นที่ทั่วกันนะ ว่าเหตุการณ์ระบาดเชื้อโควิดในครั้งนี้เนี่ยนะครับเกิดจากการเปิด สนามมวยลุมพินี นะครับของทหารของกองทัพบกเนี่ยแหละครับนะครับและสุดท้ายก็มีคนจากสนามมวยลุมพินีไปแพร่เชื้อ คนมาดูสนามมวยเป็นหมื่นแต่เห็นสนามมวยชี้แจงออกมาจริงๆก็ประมาณ 2,000 กว่านะครับจริงเท็จยังไงก็ยังไม่สามารถที่จะปรากฏได้นะผมว่า 2,000 กว่าผมไม่น่าเชื่อ นะฮะไม่อยากเชื่อนะครับเพราะว่าข้อเท็จจริงบางอย่างก็ไม่ค่อยตรงกันนะแต่ที่แน่ๆก็คือ ต้องยอมรับว่าการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดที่มันสตาร์ทอย่างแรงเนี่ยนะครับก็คือสนามมวยลุมพินี วันนี้ยังเพียงแค่ย้ายนะเจ้ากรม ผมมองว่า ถ้าสนามมวยลุมพินีไม่เปิดในวันนั้นเนี่ยนะครับวันนี้เชื้อโควิดไม่เป็นอย่างนี้ มาตรการเนี่ยนะครับหรือความเสียหายต่อประเทศชาติบ้านเมืองเนี่ยนะครับไม่ถึงขนาดนี้ผมมองอย่างนั้นนะครับแต่ท่านจะมองอย่างไรไม่ทราบเพราะฉะนั้นเนี่ยครับ ทหารเนี่ยปกติก็มีระเบียบวินัยไม่ใช่หรือเขามีคำสั่งห้าม นะครับคำสั่งขอความร่วมมือนะครับไม่ควรเปิดอย่าเปิดแต่ยังไปเปิดเนี่ยความผิดแค่ย้ายอย่างนั้นเลยครับ นะฮะไอการเปิดสนามมวยลุมพินีก่อให้เกิดเสียหายเงินงบประมาณเป็นแสนล้าน เสียหายทางเศรษฐกิจเป็นล้านล้านผมเชื่อว่าอย่างนั้น นะครับทำให้ประชาชนลำบากนะต้องปิดจังหวัด จะเรียกว่าปิดประเทศก็ว่าได้เพราะว่าตอนนี้เราห้ามนำให้ต่างชาติเข้ามาคนไทยจะเข้ามาก็ต้องมีใบรับรองแพทย์ก็จะเรียกว่าปิดห้ามเข้าประเทศเลยทีเดียวล่ะนะครับแต่ในจังหวัดก็ใช้บุคลากรเยอะแยะมากมายเพราะอะไร เพราะคุณ ฝ่าฝืน ไม่มีวินัย ไม่ปฏิบัติตามคำสั่ง เขาบอกอย่าเปิดคุณก็ยังไปเปิด ความผิดอันมหาศาลเป็นแสนแสนล้านเนี่ยนะครับเป็นล้านล้านเนี่ยนะเกิดจาก นะครับสนามมวยลุมพินีที่เกิดการแพร่เชื้ออย่างมากณเวลานั้นวันนี้กระจายไปอยู่เยอะแล้วก็ยังเสียเวลาในการตามว่าใครบ้างนะครับที่ไปที่สนามมวย ท่านที่ไปสนามมวยผมอยากจะให้ออกแสดงตนเลยนะครับเพราะว่าก็ถือว่าท่านมีความรับผิดชอบสูงนะครับอย่าไปกลัวเลยนะฮะสังคมไม่ได้ตำหนิท่านแน่นอน สังคมไม่ได้ตำหนิคนไปเชียร์มวย แต่สังคมเนี่ยนะครับกำลังจะลงโทษสำหรับคนที่เปิดให้มีการชกมวย ผู้ที่มีส่วนรับผิดชอบทั้งหมดนั่นแหละครับ ไม่ทราบว่ากองทัพบกผบ.ทบ.ว่ายังไงนะครับมีส่วนด้วยหรือไม่อันนี้ต้องไปดูแต่เจ้ากรมเนี่ยเห็นบอกถูกย้ายนะครับจะสอบทางวินัยผมก็ไม่เชื่อวินัยของท่านจะสอบกันได้ขนาดไหนนะให้สังคมโลกภายนอกเข้าไปดูก่อนได้ไหม นะฮะว่ามาตรการในการลงโทษสำหรับทหารที่ฝ่าฝืนเนี่ย ผมไม่เห็นมีอะไรหนักโคราชก็ใช้ นะฮะตายเป็นร้อยศพเกือบเยอะนะฮะและทั้งตายทั้งป่วยนะฮะเป็นร้อย แต่ลุมพินีเนี่ยนะครับเป็นตัวแพร่เชื้ออย่างเยอะแยะมากมายอันนี้ก็ต้องขอเรียกร้องกันปล่อยกระแสนี้ไปไม่ได้นะครับเราจะไม่ปล่อยกระแสนี้ส่วนกระแสกำลังใจเราก็ต้องทำเต็มที่เช่นเดียวกันนะครับกำลังใจสำหรับแพทย์พยาบาลกำลังใจบุคลากรทางการแพทย์แม้กระทั่งกำลังใจจากคนที่ติดเชื้อ นะครับเราก็ให้กำลังใจแก่กันอย่างน้อยท่านจะไม่โดดเดี่ยวเดียวดายนะครับท่านจะได้มองว่าเมื่อติดเชื้อแล้วเราก็ต้องมีวินัยไม่อยากให้ไปแพร่เชื้ออันนี้เราต้องให้กำลังใจแก่กันแต่ผู้ซึ่งก่อให้เกิดเหตุ ในความเสียหายอย่างมหันต์ในครั้งนี้เนี่ยจะลอยนวลแค่สอบทางวินัยเนี่ยอันนี้ผมไม่เห็นด้วย นะครับกองทัพบก นะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านจะต้องแสดงสปิริตเดี๋ยวสังคมจะกล่าวหาว่าที่ทหารผิดวินัยเนี่ยนะครับไม่ได้มีอะไรมากแต่ชาวบ้านเนี่ยนะครับเล่นเขาเปล่าเปล่าเปล่านะฮะก็จะกลายเป็นข้อระหาอย่างนั้นอันนี้ก็ต้องหยิบยกมาเป็นประเด็นเช่นเดียวกันนะครับอยากจะฝากไว้นะครับเราจะไม่ปล่อยนะฮะเรื่องนี้เราจะติดตามเช่นเดียวกันว่ามาตรการในการลงโทษสำหรับผู้ฝ่าฝืนส่วนบุคคลที่เป็นทหารเนี่ยนะครับ บอกอย่าเปิดก็ยังไปเปิดเนี่ยนะฮะโดยไม่ได้คำนึงเลยไม่ได้สนใจเลยจะว่าประมาทเลินเล่อก็ไม่ใช่นี่เจตนาขัดโดยชัดเจนนะครับผมว่าไอ้ปลดยังไม่พอเลยนะฮะจะต้องรับผิดชอบความเสียหายในทางแพ่งด้วย นะอาจจะไปบอกว่ามันเพราะยังไงมันก็ระบาดไม่ใช่หรอกครับถ้า สนามมวยลุมพินีถ้าดูจากข้อมูลทั้งหมดนี่นะวันนี้นะครับดูข่าวก็มีคุณลุงท่านหนึ่งเสียชีวิต คนที่เสียชีวิตก็คือคนไปที่สนามมวยลุมพินีเช่นเดียวกันปรากฏว่าพอกลับมาบ้านก็ไม่มีอาการ นะครับก็ไม่มีอาการพอไม่มีอาการนะครับก็ไปร่วมงานบ้าน นักการเมืองนะครับแต่แถวไซม้านะไปร่วมงานไปสังสรรค์ นะครับแล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปส่งเพื่อนก็ด้วยความที่ตัวเองคิดว่าตัวเองไม่มีเชื้อแต่วันนี้อยู่ดีๆนะครับเสียชีวิตเห็นไหม อันนี้คือคนที่มาจากสนามมวยลุมพินีเช่นเดียวกัน ผมเรียนท่านผู้ชมนะว่าผมไม่ได้ไปว่าคนที่ไปสนามมวยนะเพราะคนที่จะต้องรับผิดชอบคือคนที่ปล่อยให้เปิด การชกมวย วันที่เท่าไหร่6 มีนาคมนะครับก็ถือว่า6 มีนาคมนะเขาห้ามกันแล้วนะครับคนอื่นห้ามได้แต่ทหารห้ามไม่ได้หรือยังไงนะอันนี้คือเราจะปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไปโดยเสร็จแล้วนะครับความเสียหายความหายนะเกิดขึ้นกับประเทศโดยไม่มีการลงโทษที่เด็ดขาด โดยไม่มีการแสดงความรับผิดชอบหรือต้องเยียวยาหรือชดใช้อย่างไรเนี่ยอันนี้ก็ ผมว่าเราจะปล่อยอย่างนี้ไม่ได้นะครับจะกลายเป็นว่าอาจจะเป็นเยี่ยงอย่างที่ดูไม่ดีนะครับอ่ะวันนี้เห็นอีกเรื่องหนึ่งการกักตุนหน้ากากเมื่อกี้ถึงพูดหน้ากากของ เจ้าหน้าที่ นะครับหรือบุคลากรทางการแพทย์ก็ยังขาดอยู่อันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะครับเนื่องจากว่ามีเจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยแหละครับเขาอดไม่ได้ทนไม่ไหวเขาก็โพสต์ใน Facebook นะครับว่าหน้ากากสำหรับแพทย์นั้นยังขาดหนัก นะครับเขาจะว่ายังขาดหนักไม่ได้เป็นไปอย่างที่รัฐบาลพูดนะครับว่าไม่ขาดไม่ขาดและแต่ละคนก็ไม่กล้าโพสต์พอโพสต์ป๊บผู้ใหญ่ก็จะตำหนิอันนี้ไม่ได้นะครับโพสต์ก็ต้องโพสต์ที่ไหนไม่มีต้องโพสต์ต่อสังคมท่านอย่ากลัวครับในภาวะอย่างนี้ความจริงเท่านั้นที่จะแก้ปัญหาได้ถ้าเราช่วยกันปกปิดโดยไปกลัวผู้บังคับบัญชาจะตำหนิสุดท้ายนะครับชีวิตเราต่างหากล่ะแล้วก็ชีวิตของแพทย์พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ที่มีความเสี่ยงอยู่อย่างสูงเนี่ยนะครับเรา ก็ต้องช่วยกันนะในมุมของสื่อนะครับว่ารัฐบาลจะต้องเบื้องต้นท่านต้องจัดไปให้บุคคลเหล่านี้ นะครับยังมีการกักตุนหน้ากากกันอยู่มาตรการไปถึงไหนคุณจุรินทร์ลักษณะพิเศษ นะถ้ามาตรการไม่ได้ก็ลาออกไปเสีย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขตอนนี้เขาล่ารายชื่อไล่ออกเท่าไหร่แล้วล่ะผมว่าน่าจะหลายหมื่นแล้วนะครับเมื่อวันสองวันก่อนดูมันก็ 30,000 กว่าแล้วนะครับคือนี่คือการบริหารจัดการนะแม้จะบอกว่าเอาช่วงนี้เราต้องให้กำลังใจกันเข้าใจอยู่นะครับแต่ว่าให้กำลังใจแล้วมันไม่สามารถแก้ไขปัญหานะครับนิ่งอยู่อย่างนี้และปัญหาก็ไม่รู้จักจบจากสิ้น นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องหน้ากากอย่างเดียวเนี่ยก็มันแก้ไม่ได้อย่างนี้เป็นต้นนะนี่ก็ผ่านมาหลายวันแล้วแล้ววันนี้ดูข่าวที่จังหวัดพะเยาเป็นบ้านเกิดผมเลยนะเนี่ย นะผมดูข่าวแล้วแม่นะครับไม่น่าเชื่อพะเยาจะมีการจับนะผู้กักตุนหน้ากากถึง 34,000 กว่าชิ้นอันนี้ก็ต้องดำเนินคดีให้เด็ดขาดนะครับบุคคลที่ ไปกักตุนหน้ากากเห็นบอกว่านะครับเป็นพยาบาลด้วยนะโอ้นะครับบุคคลทางการแพทย์คุณไปทำมาหากินอย่างนี้นะครับเอาเข้าคุกไปเลยอัตราโทษกักตุนนะครับจำคุกไม่เกิน7ปีปรับ ไม่เกิน 140,000 บาทนะครับหรือทั้งจำทั้งปรับอัตราโทษมันหนักแล้วคุณยังกักตุนได้อีกเหรอนะครับคุณได้เงินไปประชาชนเดือดร้อนนะฮะแล้วคุณไปติดคุกอยู่3 ปี นะฮะอย่างน้อยๆก็เอาเป็นหลักปีอ่ะผมว่าเรื่องนี้ศาลก็คงจะต้องลงโทษอย่างหนักเช่นเดียวกันในภาวะที่ประชาชนเขาลำบากแล้วคุณมากักตุนนะนี่พะเยาบ้านเกิดเลยมีการสืบมีการล่อซื้อและจับได้คาหนังคาเขาไปเจอหน้ากากขายชิ้นเท่าไหร่รู้ไหมขายชิ้นละ20 บาท10 ชิ้น200ขายผ่านอินเทอร์เน็ตผมบอกคุณจุรินทร์ลักษณะพิสิทธิ์มาตั้งหลายวันแล้วนะครับว่าการจะจับหน้ากากคุณไปดูในอินเทอร์เน็ตว่อนเป็นพันพันราย นะคุณบอกว่าไล่จับหน้ากากคุณมีปัญญาแม่ไม่อยากมีปัญญาคุณจริงใจหรือเปล่าในจริงจังในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้หรือไม่อันนี้คือเป็นเรื่องที่เราคงจะต้องมาสะท้อนและพูดคุยกันนะฮะจะบอกว่าพูดซ้ำแล้วซ้ำอีกก็ต้องพูดที่ตราบใดที่คุณยังไม่แก้ปัญหาอย่างจริงจังนะถ้าไม่งั้นคุณลาออกไปเถอะพรรคประชาธิปัตย์เอาคนคนนี้ออกไปเสีย นะครับเพราะว่าหน้ากากก็แก้ไม่ได้วันนี้เรื่องไข่ก็ยังเป็นปัญหาอยู่นะแล้วคุณก็จะไปเรื่อยๆเอื่อยไปอย่างนี้แหละฮะแล้วประชาชนก็เดือดร้อนนะครับอันนี้ก็ฝากเป็นประเด็นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวที่พะเยามีการกักตุนหน้ากากอันนี้ไม่สบายใจเลยนะครับเป็นเมืองที่ไม่ได้ใหญ่นักนะครับพะเยาแต่แทนที่เมืองพะเยาเนี่ยเคยเป็นเมืองอันสงบอันดับที่6ของประเทศไทยนะครับแต่ก่อนเนี่ยแต่หลังๆเนี่ยไม่อยู่อันดับ6แล้วครับเนื่องจากว่ามีมาเฟียอยู่พะเยาก็มีนะก็รู้กันอยู่พอสมควรไม่รู้เป็นใครนะ ก็อยู่พอสมควรแล้วล่ะนะวันนี้เราก็เลยถือโอกาสนี้มาพูดอ่ะฝากช่วงท้ายนิดหนึ่งเห็นบอกว่าประกันสังคม นะครับเขาจะมีนโยบายกำลังรอประชุมอยู่ก็คือหมายความว่า คนที่เป็นแรงงานนะครับเป็นลูกจ้างที่มีประกันสังคมแต่ว่าเงินเดือนมันน้อยนะครับพอรัฐบาลจ่ายประกันสังคมเนี่ย 50% มันไม่ถึง 5,000 รัฐบาลบอกว่าอย่างน้อยๆคนที่ขนาดเขาไม่มีประกันสังคมเขายังได้ 5,000 เลยนะคนประกันสังคมกลับได้ไม่ถึง 5,000 อันนี้กำลังเขาเข้าใจว่ายังไงก็คงจะได้ที่ 5,000 นะผมก็เชื่อว่าประกันสังคมน่าจะคิดในสิ่งเหล่านี้นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่เงินเดือนสมมติว่า 9,000 บาทนะจ่าย 50% ก็ได้แค่ 4,500 นะแต่ว่าเขาจะได้ก็คือ 5,000 บาทอย่างน้อยๆขั้นต่ำคืออย่าเท่ากับคนที่ไม่มีประกันสังคมนะครับหรือว่าอยู่ในระบบก็อย่างอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จริงๆแล้วผมก็คิดได้หลายวันนะครับอยากจะพูดเรื่องนี้ก็ลืมทุกทีนะครับว่าคนเงินเดือนน้อยและเขาต้องจ่ายประกันสังคมแต่เขาได้รับเงินน้อยกว่าคนที่ไม่มีประกันสังคมนะครับอันนี้ที่พูดหมายความว่าอยากให้ทุกคนนั้นมีรายได้ นะครับอย่างน้อยๆพอจุนเจือในภาวะที่หน้าสิวหน้าขวานตอนนี้ซึ่งเราไม่มีรายได้นะครับอันนี้ก็เอามาพูดกันสั้นๆนะครับเย็นนี้เดี๋ยวค่อยไปเจอกันที่ตรงไปตรงมาตอน 5 โมงเย็นนะครับสสสมคิดเชื้อคงก็มาคุยในรายการนะครับเดี๋ยวเราไปพบกันช่วงนั้นกันแล้วกันนะครับวันนี้ก็คงใช้เวลาเพียงเท่านี้นะครับก็ขอเป็นกำลังใจนะครับ 2 ทุ่มถึง 2 ทุ่ม 5 นาทีเราก็ปรบมือให้กำลังใจกับแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์อย่างน้อยๆนะครับท่านเหล่านั้นได้เสียสละ ผมถือว่าท่านเสียสละมากนะครับเพราะว่าท่านมีโอกาสคลุกอยู่กับคนติดเชื้อเนี่ยนะครับจะเรียกว่า 100% โดยเฉพาะแพทย์กับพยาบาลที่ไปรักษาผู้ติดเชื้ออันนี้ถือว่าสัมผัสกับผู้ติดเชื้อ 100% แล้วคนที่อยู่โรงพยาบาลอยู่สถานต่างๆอันนี้โอกาสในการที่จะสัมผัสกับคนติดเชื้อเขามีสูงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นนะครับการที่บุคคลเหล่านี้เขาเหน็ดเหนื่อยนะครับเมื่อเช้าขับรถมาจากสนามบินดอนเมืองรถก็ติดกันอยู่พอสมควรครับปรากฏว่าเลยสนามบินดอนเมืองเข้ามานิดนึงก็มีการกักกันอยู่นะครับหมายความว่ากักคือตรวจนะคือสกรีนรถอะรถที่มาจากต่างจังหวัดก็สกรีนอยู่รถติดอันนี้ก็ทนหน่อยนะครับอย่างน้อยเราก็ต้องช่วยกันนะครับเพราะว่าวันนี้ต้องสกัดกั้นให้ได้ ผมพูดหลายครั้งแล้วว่าวันนี้ยังอยู่ในประกาศภาวะฉุกเฉินโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับอำนาจทุกอย่างไปอยู่ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับเพราะฉะนั้นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแม้ถ้าเป็นประชาชนในป่านนี้คงขังเจ้ากรมไปแล้วล่ะครับ นะถ้าเป็นประชาชนนี่ขังไปแล้วมั้ง <laughs> นะฮะแต่ว่าอันนี้ทหารนะครับอันนี้ทหารเพราะฉะนั้นอำนาจอยู่ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะครับเราต้องทำยังไงก็ได้ให้ยกเลิกการประกาศภาวะฉุกเฉินให้เร็วที่สุดแต่นั่นหมายความว่าโควิดนั้นก็ต้องหมดไปต้องสามารถสกัดกั้นได้แล้วนะฮะประกาศผมพูดหลายครั้งนะครับตราบใดที่มีภาวะฉุกเฉินอยู่อันตรายทั้งนั้นแหละครับอันตรายทั้งนั้นแหละครับเพราะฉะนั้นต้องรีบให้การประกาศภาวะฉุกเฉินนั้นรีบหมดสิ้นโดยเร็วและจะหมดได้ก็คือคนไทยจะต้องร่วมใจกันในการสร้างวินัยในการที่สกัดกั้นโควิด -19 หรือโควิด -19 อันนี้คือเราต้องช่วยกันนะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการนะครับเราพบกันช่วงเย็น 5 โมงเย็นนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ